JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ สามร้อยยี่สิบห้า เต็มไปด้วยนักฆ่า เมื่อเทียบกับราชาหมาป่าแล้วเย่หนานเทียนยิ่งหดหู่ใจยิ่งกว่า นั่นเป็นโอกาสอันดีสำหรับเขาที่จะพิชิตหมาป่าทุ่งหญ้ามาเขาสามารถทำลายพวกเขาทั้งหมดและทำให้ดินแดนทางเหนือกลับคืนสู่ความสงบสุขเป็นเวลาหลายสิบปี ฝนตกหนักอย่างไม่คาดคิดจู่ๆสงครามภาคเหนือก็ขยายวงกว้าง มันจะไม่สร้างความแตกต่างใดสำหรับการต่อสู้ของเย่หนานเทียนอย่างไรก็ตามอาณาจักรถูกล้อมรอบด้วยศัตรูและอาณาจักรคาดหวังให้เขาเอาชนะหมาป่าทุ่งหญ้าได้อย่างรวดเร็วและไปสนับสนุนการต่อสู้อื่นๆโชคดีที่พายุฝนไม่ได้อยู่ทางภาคเหนือเท่านั้นทางตะวันตกและตะวันออกอาณาจักรเฉินอยู่ในตำแหน่งที่ได้กว่าโดยสิ้นเชิงกองทัพตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากพายุฝนทำให้แผนการโจมตีของศัตรูล่าช้าน้ำท่วมทำลายค่ายหลายแห่งของทั้งสองฝ่าย ในสถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้ทั้งสองฝ่ายถูกบังคับให้หยุดยิงพวกเขาทั้งหมดตามหากองทหารที่สูญหายไปเนื่องจากน้ำท่วมมันกลายเป็นช่วงสงบศึกนั่นเป็นสิ่งที่หายากมาก ผู้บัญชาการของศัตรูต่างก็โกรธแค้นพวกเขาโกรธมากแต่ไม่สามารถทำอะไรกับภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ อาณาจักรเฉินโชคดีที่มีโอกาสได้พักหายใจช่างเป็นโอกาสที่ดีจริงๆมันหายไปแล้วเหรอ จ้านเฉียนซานเทพเจ้าทหารอันดับหนึ่งในอาณาจักรเทียนอยู่เกือบป่วยเพราะเหตุนี้ มันแค่น่ารำคาญมากชัยชนะอันยิ่งใหญ่อยู่ใกล้เขามากมันอยู่ตรงหน้าเขาพอดีแต่พายุฝนก็ปรากฏขึ้นราวกับมีหลุมขนาดใหญ่บนท้องฟ้า พระเจ้าอวยพรอาณาจักรเฉินเหรอ เมื่อพายุฝนหยุดลงและการสู้รบก็กลับสู่สถานการณ์ปกติก็มีข่าวร้ายเข้ามาหาเขาจู่ๆอาณาจักรเฉินก็ได้รับรายจ่ายทางการทหารมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่น ล้าน ข่าวดีดังกล่าวทำให้กองทัพทั้งหมดของอาณาจักรเฉินตื่นเต้นกันเหล่าทหารต่างตื่นเต้นและให้กำลังใจกันมากพวกเขาสามารถเผชิญหน้าและต่อสู้กับมังกรได้ถ้าจำเป็น เมื่อเผชิญหน้ากับกองทัพเช่นนี้ศัตรูควรหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยตรงจะดีกว่าหากพวกเขาบังคับเริ่มการต่อสู้พวกเขาจะต้องเป็นคนที่สูญเสียทหารไปมากกว่านี้แน่นอน สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับศัตรูก็คือพวกเขาอาจถูกบดขยี้ทั้งหมดในคราวเดียวหากพวกเขาประมาท พวกเขาคงไม่อยากเสี่ยงขนาดนั้น ดังนั้นศัตรูทั้งทางตะวันออกและตะวันตกจึงเริ่มกลยุทธ์การป้องกันแทนที่จะแสวงหาการต่อสู้ตลอดเวลาเหมือนที่พวกเขาทำในส่วนของศึกทางใต้นั้นมันเป็นสถานการณ์ที่สมดุลมากทั้งสองฝ่ายอยู่ในความสงบพวกเขาไม่มีที่จะเริ่มการต่อสู้เลยการต่อสู้ทั้งสี่ครั้งล้วนติดอยู่ในสถานการณ์แปลกๆไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม สำหรับศัตรูทั้งหมดของอาณาจักรเฉินมันเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลพวกเขาวิตกกังวลเหมือนตกนรก เหตุผลนั้นง่ายพวกเขาต่อสู้กันในสี่ทิศดังนั้นมันจะดีกว่าสำหรับพวกเขาที่จะจบสงครามเร็วกว่านี้สิ่งต่างๆจะแย่ลงสำหรับพวกเขาเมื่อเวลาผ่านไปอาณาจักรเฉินพยายามทำให้สงครามกลายเป็นสงครามที่ยืดเยื้อนั่นเป็นความหวังเดียวของพวกเขาที่จะชนะสงครามตอนนี้อาณาจักรเฉินได้รับเงินทุน เจ็ดหมื่น ล้านนอมันเหมือนกับภูเขาที่ถล่มศัตรูการต่อสู้เปลี่ยนไปศัตรูรู้สึกหดหู่ใจในตอนนี้พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะไม่มีทางชนะได้ในตอนนี้เนื่องจากอาณาจักรเฉินสามารถยืนหยัดได้เป็นเวลานานอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาขาดฐานะทางการเงิน ศัตรูทั้งหมดเริ่มเกลียดชังหอหลิงเปา นรกชัดๆห้องขายเล็กๆสำหรับเจ้าคืออะไรมันคือสงครามระหว่างชาติและการสับเปลี่ยนของคนรุ่นต่างๆกล้าดียังไงมายุ่งเรื่องโลกเจ้ากำลังจะมีปัญหาจริงๆเจ้าได้สร้างปัญหาเช่นนี้ให้กับเราแล้วเจ้าสมควรตาย รายชื่อการล่าของอาณาจักรเหล่านั้นถูกเพิ่มเข้ามาหลายชื่ออย่างถาวรเฟิงจือหลิงเป็นคนแรกอย่างแน่นอนและว่านเจิ้งห่าวเป็นที่สอง หอหลิงเปารู้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับการต้อนรับอีกต่อไปในอาณาจักรอื่นดังนั้นพวกเขาจึงแอบยุติธุรกิจในอาณาจักรอื่นๆสาขายังคงอยู่ที่นั่นแต่เป็นเพียงสถานที่ว่างเปล่า ดังนั้นแม้ว่าอาณาจักรเหล่านั้นต้องการยุ่งเกี่ยวกับหอหลิงเปาแต่พวกเขาก็ไม่มีทางทำ สาขาเหล่านั้นจะสบายดีเพราะอาณาจักรเหล่านั้นจะไม่ทำลายสถานที่ว่างเปล่าการปล่อยให้สาขาอยู่ต่อไปก็แสดงถึงความมีน้ำใจของพวกเขา หอหลิงเปาสมาคมที่ทรงพลังซึ่งมีชื่อว่าอาณาจักรเฉินยังคงยังคงอยู่รอบๆดินแดนหานอย่างมันเป็นฉากที่มหัศจรรย์มาก อาณาจักรเหล่านั้นไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับสาขาของหอหลิงเปาแต่พวกเขาพยายามที่จะจัดการกับผู้ที่รับผิดชอบของหอหลิงเปานักฆ่าจำนวนนับไม่ถ้วนถูกส่งมาจากอาณาจักรต่างๆพวกเขาทั้งหมดแต่งตัวปลอมตัวและไปที่เมืองเฉินซิง อาณาจักรเหล่านั้นได้วางราคามหาศาลสำหรับหัวของเฟิงจือหลิงและว่านเจิ้งห่าวพวกเขาตั้งใจที่จะฆ่าพวกเขา ราคารวมเป็นตัวเลขที่น่าตกใจในระดับโลก ไม่ว่าจะต้องทำอะไรเราต้องฆ่าไอ้สารเลวสองคนนั้นเจ้าชายแห่งอาณาจักรหลานเฟิงเทพเจ้าสงครามเหวินเหรินเจียนหยินตะโกนด้วยความโกรธว่าทุบร่างพวกมันซะกวาดล้างตระกูลของพวกเขา แม้แต่ความตายของพวกเขาก็ไม่สามารถทำให้ข้าโล่งใจได้จ้านเฉียนซานกัดฟันแล้วพูดว่าไม่ว่าจะต้องใช้ราคาใดก็ตามข้าจะได้เห็นพวกเขาตาย ขุนนางหลายคนในอาณาจักรเทียนหยูและอาณาจักรหลานเฟิงเกลียดหอหลิงเปา เสนอรางวัลเพื่อเอาชีวิตพวกเขาเสนอรางวัลระยะยาวให้กับหัวของพวกเขาข้าจะไม่หยุดจนกว่าพวกเขาจะตายช่างเป็นกระทู้ล่ารางวัลที่แย่มาก ทั้งสองอาณาจักรได้ตั้งรางวัลแล้วขุนนางทั้งหมดของทั้งสองอาณาจักรมีส่วนร่วมด้วยพวกเขาทุกคนต้องการให้เงินของพวกเขา คำกล่าวรางวัลนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ฆ่าเฟิงจือหลิงรางวัลทั้งหมดจะตกเป็นของเขาเพียงผู้เดียว ภายใต้การขับเคลื่อนของค่าหัวมหาศาลนักสังหารทุกคนในโลกรวมตัวกันที่เมืองเฉินซิงราวกับแมลงวันที่มีกลิ่นเหม็น ตอนที่สามร้อยยี่สิบหกทนไม่ได้อีกต่อไป โดยรวมแล้วจู่ๆผู้คนจำนวนมากก็รีบเข้าไปในอาณาจักรเฉินระหว่างทางยังมีคนเร่งรีบอีกมากเมืองนี้กลายเป็นถังผงขนาดมหึมา อาจมีบางครั้งที่ใครบางคนสร้างประกายไฟในเมืองและเมืองทั้งเมืองจะถูกปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้า ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พระราชาทรงวิตกกังวลหลังจากทรงมีความสุขเพียงชั่วครู่เท่านั้นแม้ว่าพระราชาจะยังอยู่ในราชวงศ์แต่เขาก็ยังคงรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างลึกซึ้งเนื่องจากมีผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่ามากมายจากทั่วดินแดนหานหยางภายในอาณาจักร นี่มันบ้าอะไรกันทุกคืนก่อนเข้านอนเขาจะเอามือลูบศีรษะและคอข้ายังมีชีวิตอยู่ไหมวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาลุกขึ้นเขาก็หายใจเข้าลึกๆเช้าวันใหม่ให้ตายเถอะข้ายังมีชีวิตอยู่ ใครจะรู้ว่าพระราชาช่างทรมานขนาดไหน แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่มีจิตใจกว้างและมีประสบการณ์ในการต่อสู้และมีทักษะในการต่อสู้แต่เขาก็ยังรู้สึกวิตกกังวลและหดหู่เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายเช่นนี้เขากังวลวิตกกังวลและขมวดคิ้วตลอดทั้งวัน ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่พระราชาต้องระวังขนาดนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นเรื่องแปลกประหลาดทางประวัติศาสตร์พระราชาสาปแช่งอย่างรุนแรงข้าควรจะเป็นพระราชาที่พิเศษอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ข้าอยากจะทำลายทุกอย่างให้พังจริงๆหอหลิงเปาได้รับทรัพยากรจำนวนมากจากกองกำลังเหล่านั้นในระหว่างวันพวกเขามีรายได้มหาศาลมากเนื่องจากเป็นห้องขายที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนหานหยางหอหลิงเปาจึงมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ที่ไม่ค่อยจะใหญ่นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ราชาเฟิงจัดการมันก่อนหน้านี้มันมีความจุของสิ่งต่างๆมากมายอย่างไรก็ตามถึงกระนั้นภายในสี่วันพื้นที่คลังก็เต็มอย่างรวดเร็ว ราชาเฟิงได้นำแหวนอวกาศเหล่านั้นออกไปเมื่อเขาจากไปครั้งที่แล้ว สิ่งที่โชคร้ายกว่านั้นคือราชาเฟิงหายตัวไปเป็นเวลาหลายวันของมาถึงแล้วแต่ว่านเจิ้งห่าวไม่สามารถหาที่สำหรับวางได้เขาเป็นกังวลของที่ส่งมาทีหลังสามารถวางไว้ที่ลานด้านนอกโกดังเท่านั้น ใครเห็นก็ตกตะลึง นั่นน่าทึ่งมากมีทรัพยากรอันมีค่ามากมายวางอยู่ที่นั่นสมบัติมากมายที่กลุ่มขุนนางและนิกายใหญ่ๆสะสมมานานหลายปีนั้นถูกวางไว้กลางแจ้งเท่านั้นนี่มันเรื่องอะไรกัน นั่นคือคนที่มีทรัพย์สมบัติพูดดังกว่าใคร ว่านเจิ้งหาวรู้สึกผิดข้าไม่ได้ต้องการวางไว้แบบนี้ไม่มีที่ว่างในที่เก็บของมันทำให้ข้าจะต้องทำแบบนี้ โชคดีที่มันใกล้จะจบแล้วจุดแข็งสุดท้ายของตระกูลและนิกายเหล่านั้นคือพวกเขารักษาสัญญาไว้ในตอนแรกว่านเจิ้งหาวแค่รู้สึกกังวลทำไมราชาเฟิงไม่อยู่ที่นี่ แล้วว่านเจิ้งหาวก็ร้องไห้ออกมา ในที่สุดเขาก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างการประมูลครั้งนี้เขาได้เอาตัวเองเข้าไปในรังแตนจริงๆนั่นเป็นรังแตนที่แย่มากมันเกินขีดจำกัดที่ว่านเจิ้งห่าวจะทนได้นับพันครั้ง เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่ผู้คนพูดถึงเขาก็ร้องให้เขาร้องเสียงดังทันทีน้ำตาก็ไหลออกมาเหมือนน้ำพุ ข้าไม่คิดว่าชีวิตนี้จะดำเนินต่อไปได้อีกต่อไปเขาร้องออกมาดังๆชายน้ำหนักกว่าห้าร้อยกิโลกรัมนั่งบนพื้นเหยียดขาทั้งสองข้างและปรบมือร้องให้ใครเคยเห็นฉากแบบนี้บ้าง หลิวชางจุนกำลังจะปลอบเขาด้วยคำพูดไม่กี่คำประมาณว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยดีข้าอยู่ที่นี่กับเจ้า อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเข้าไปในประตูและเห็นกองเนื้อขนาดใหญ่กำลังร้องไห้ก็เกิดอาการขนลุกบนผิวหนังของเขาเขาไม่สามารถพูดอะไรได้และเดินจากไปทันที อะไรกันนั่นมันแย่มากแม้ว่าสิ่งต่างๆจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรามันก็คงไม่เลวร้ายไปกว่าความตายที่เราต้องเผชิญเจ้ามีชีวิตอยู่นับพันปีเจ้าต้องทำเช่นนี้จริงๆเหรอ มันเป็นที่ของเราเองเจ้ากลัวเรื่องนี้เพื่ออะไรแม้ว่าเราจะต้องตายเจ้าจะเป็นคนสุดท้ายหลิวชางจุนดูหมิ่นเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงเพิกเฉย ร้องไห้ออกมาไปข้างหน้าร้องไห้ให้สุดชีวิตข้าสงสัยว่าน้ำตาของเจ้าช่วยชีวิตเจ้าได้อย่างไร ในช่วงเวลานี้กองกำลังพื้นเมืองในเมืองเฉินซิงไม่กล้าส่งเสียงดังด้วยซ้ำพวกเขาเป็นเหมือนภรรยาที่ทำผิดต่อสามีพวกเขาไม่ต้องการที่จะเข้าไปพัวพันกับภัยพิบัติบางอย่างโดยประมาทแม้แต่คนหนุ่มสาวจากราชวงศ์เจ้าชายเหล่านั้นก็ไม่กล้าออกไปข้างนอกมากนักพวกเขาระมัดระวังมากและไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเขาเคยคิดที่จะรับสมัครกองกำลังทหารแต่ตอนนี้ความคิดดังกล่าวได้หายไปอย่างสิ้นเชิงเหมือนกับผายลมที่หายไปในพายุไต้ฝุ่น พวกเขาทุกคนรู้ว่าสิ่งใดคืออะไรพวกเขารู้ว่ามันเป็นความทะเยอทะยานที่มากเกินไปดังนั้นพวกเขาจึงไม่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาอีก บรรดาผู้ที่ให้คำแนะนำเช่นนี้ล้วนถูกตำหนิอะไรกันเจ้ากำลังเสนอข้อเสนอแนะประเภทใดให้เรามันกำลังทำให้ข้าตาย ไม่ใช่ชายหนุ่มทุกคนจากราชวงศ์จะระมัดระวังตัวจั่วอูจีมีชีวิตชีวาขึ้นมาเขาไปเที่ยวกับเฉินจือเกือบทุกวัน เขาเป็นเพียงอาจารย์น้อยของครอบครัวข้าราชการเขาก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นอยู่แล้วไม่มีใครสนใจจริงๆว่าเขากำลังทำอะไรอยู่จั่วอูจีถือโอกาสจัดการเรื่องทั้งหมดที่เขาได้ยินเห็นและเรียนรู้ในช่วงเวลานั้น เขาวิเคราะห์ทุกอย่างและค่อยๆรู้ว่าโลกภายนอกอาณาจักรนี้ดำเนินไปอย่างไร เฉินจือทำให้สายตาของเขาสดใสขึ้นเช่นกัน ในช่วงไม่กี่วันปิงซินเย่และเหวินเหรินชู่ชู่ก็กำลังมองหาเฟิงจือหลิงเช่นกัน เหวินเหรินชู่ชู่ต้องการให้เฟิงจือหลิงรักษาอาจารย์ของเธออย่างแน่นอนเพื่อที่เธอจะได้มีเวลากลับไปยังอาณาจักรหลานเฟิงได้อย่างรวดเร็วเธอต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่ออาณาจักรของเธอและครอบครัวของเธอในช่วงเวลาสุดท้ายที่เธอมีในดินแดนหานหยาง อย่างไรก็ตามหลังจากการประมูลเฟิงจือหลิงก็จากไปไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนดูเหมือนเขาจะหายตัวไปในโลกนี้ไม่มีวี่แววของเขาเลยไม่มีใครสามารถติดต่อเขาได้อีกต่อไป ตอนที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดข้าเห็นเจ้า เหวินเหรินชู่ชู่ทำได้เพียงกัดฟันเมื่อเธอรู้ว่าไม่มีใครหาเฟิงจือหลิงเจอได้เฟิงจือหลิงเจ้ามีเวลาที่จะเสียแน่นอนแต่ข้าไม่มีเช่นเจ้า สิ่งที่หอหลิงเปาทำทำให้สถานการณ์ของสงครามเปลี่ยนไปสถานการณ์เลวร้ายลงสำหรับศัตรูของอาณาจักรเฉินอาณาจักรหลานเฟิงเป็นหนึ่งในศัตรูเหล่านั้นเหวินเหรินชู่ชู่เป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรหลานเฟิงเธอกังวลมากและเธอก็ไม่มีเวลาที่จะเสียแล้วจริงๆปิงซินเย่ค่อนข้างสงบเธอมั่นคงและเงียบแม้ว่าเธอก็ต้องการให้ราชาเฟิงปรากฏตัวอีกครั้งต่อหน้าเธอเช่นกัน ปิงซินอยู่รู้ดีว่าเหตุผลที่เธอต้องการเช่นนั้นไม่ใช่โรคของเธอ ทุกพลังกำลังเคลื่อนไหวทุกคนก็ระมัดระวังสิ่งที่แปลกก็คือบ้านแห่งพายุโกลาหลซึ่งประกาศว่าพวกเขาจะปลุกปั่นคลื่นของโลกจริงๆแล้วเงียบไปหลายวันแล้วพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเขาไม่สนใจเรื่องสงครามด้วยซ้ำพวกเขายังจำคนของพวกเขาที่อยู่ข้างนอกได้ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสับสนจริงๆไม่มีใครรู้ว่าปรมาจารย์ไปพยายามทำอะไร เป็นเวลาหลายพันปีที่บอกเล่าต่อรุ่นสู่รุ่นว่าเมื่อบ้านพายุแห่งความโกลาหลเริ่มปั่นป่วนดินแดนหานหยางพวกเขาจะทำมันอย่างรวดเร็วและทำลายเป้าหมายอย่างรวดเร็วพวกเขาทำเสมอ คราวนี้เป้าหมายคืออาณาจักรเฉินอย่างชัดเจนอาณาจักรเฉินแตกออกเป็นสี่ด้านโดยรอบอย่างไรก็ตามเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าและแม้แต่บ้านพายุแห่งความโกลาหลก็หายไป นั่นหมายความว่าอย่างไรใครสามารถทำให้ปรมาจารย์ไปบ้านพายุแห่งความโกลาหลตัดสินใจเช่นนั้นได้ ใบไม้ของป่าไผ่ปลิวไปเหมือนคลื่นในทะเล ปรมาจารย์ไปสงบเขานั่งบนรถเข็นเหมือนเช่นเคยเขาจ้องมองไปที่ป่าไผ่มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาและดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นปัญหาสำหรับเขา เขาไม่ได้พูดอะไรสักคำรู้สึกเหมือนเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าไผ่และภูเขาเขารวมตัวเองเข้ากับธรรมชาติและเขาหายใจร่วมกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เขาหยุดคิดถึงเรื่องโลกแม้แต่ความลึกลับแห่งสวรรค์ก็ไม่ปรากฏในใจของเขาเขาเป็นเหมือนปราชญ์ผู้ซ่อนเร้นซึ่งมองเห็นความลับทั้งหมดของชีวิตเขาแค่ชื่นชมทัศนียภาพอันงดงามของป่าไผ่ที่อยู่ตรงหน้าและชื่นชมพรจากธรรมชาติ มีร่างลอยมาเหยียบบนใบไม้ของป่าไผ่ เธอเห็นปรมาจารย์ไปกำลังเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ดังนั้นเธอจึงไม่อยากรบกวนเขาเธอยืนเคียงข้างเขาอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไรเธอเพลิดเพลินกับทิวทัศน์กับเขา มันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่จิตใจของพวกเขาก็ประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบลมพัดมาสู่ป่าไผ่และมีเสียงเสียงใบไม้ทำให้พวกเขารู้สึกสงบอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากนั้นไม่นานปรมาจารย์ไปก็เริ่มหัวเราะเบาๆเขากล่าวว่าหวานเอ๋อสภาพจิตใจของเจ้าดีขึ้นแล้วข้ามีความสุขกับมัน มันคือว่านแห่งเมคาที่ยืนอยู่ตรงนั้นเธอตอบเบาๆมันเป็นโชคดีขอขอบคุณอาจารย์เจ้าบอกให้ก้าวไปข้างหน้าในวันประมูลสภาพจิตใจของข้าสับสนเล็กน้อยในขณะนั้นจิตวิญญาณแห่งโลกแห่งการต่อสู้นั้นกลับมาหาข้าครู่หนึ่งและด้วยเหตุนี้สภาพจิตใจของข้าก็ดีขึ้นอย่างไม่คาดคิด ปรมาจารย์ไปยิ้มอย่างสุภาพและพูดว่าถูกต้องเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของเจ้าชั่วคราวทำให้เจ้ามีโอกาสจริงๆแล้วหวานเอ๋อเจ้าควรรู้ว่าเจ้าอ่อนโยนเกินไปเนื่องจากเจ้าอ่อนโยนและใจดีเกินไปเจ้าจึงมีความอ่อนแออยู่ในตัวอยู่ในโลกแห่งการต่อสู้เจ้าไม่ควรอ่อนแอเจ้าไม่สามารถดูอ่อนแอได้ความรู้สึกอ่อนแอที่มีต่อเจ้าอาจเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้หญิงปกติแต่ก็ไม่ควรอยู่ในตัวเจ้า มันไม่เหมาะกับท่านหญิงหวานเอ๋อในบ้านพายุแห่งความโกลาหล หวานเอ๋อตอบว่าอืมข้าทราบแล้ว ดังนั้นเจ้าต้องเปลี่ยนอย่างไรก็ตามเจ้าไม่ชอบการต่อสู้โดยธรรมชาติเจ้าเกลียดความรุนแรงและเลือดทุกครั้งที่เธอเกิดใหม่กับข้าเธอต้องเริ่มต้นใหม่แม้ว่าเจ้าจะต้องการช่วงเวลาพิเศษเพื่อเปลี่ยนแปลงให้เสร็จสิ้นแต่ก็ยังขัดต่อธรรมชาติอยู่ มันขัดกับเจตจำนงเสรีของเจ้างั้นเจ้าก็ไม่พอใจดังนั้นเจ้าไม่เคยเปลี่ยนนิสัยของเจ้าเลย ปรมาจารย์ไปถอนหายใจเขาดูอ่อนโยนโดยส่วนตัวแล้วข้าชอบความอ่อนโยนของเจ้ามากความแกร่งของวีรบุรุษและความนุ่มนวลของความงามเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบรู้สึกเหมือนเป็นภรรยาแสนสวยคอยรับใช้สามีที่เป็นนักปราชญ์ของเธอในตอนกลางคืนมันรู้สึกดีมาก ข้าชอบความรู้สึกนั้น หากข้าสามารถฟื้นตัวสู่สภาพสมบูรณ์ได้จะไม่มีใครเอาชนะข้าได้เมื่อวันนั้นมาถึงแน่นอนเจ้าสามารถเป็นสาวงามที่นุ่มนวลและอ่อนโยนได้แล้วข้าก็จะสนุกไปกับมัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ปรมาจารย์ไปจับมือเธอเบาๆแล้วพูดว่าเจ้าและข้าพวกเราต่างก็ไม่อยากให้เจ้าทำการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อย่างไรก็ตามข้าต้องปล่อยให้เจ้าทำเพราะสถานการณ์พิเศษนี้ หวานเอ๋อรู้สึกอบอุ่นในใจของเธอเธอพิงหน้าอกของปรมาจารย์ไปและพูดด้วยความสุขว่าได้โปรดเถิดท่านอาจารย์ข้าไม่รู้สึกเสียใจแม้แต่น้อยข้าจะทำการเปลี่ยนแปลงใดๆให้กับเจ้าข้าพอใจที่จะอยู่กับเจ้ามากกว่าข้าไม่มีอะไรจะฝันถึงอีกแล้ว อย่ากังวลเลยอาจารย์สำหรับแผนการอันยิ่งใหญ่ของเจ้าข้าจะทำการเปลี่ยนแปลงตามที่ต้องการ ปรมาจารย์ไปเอื้อมมือไปจับเอวของเธอข้าเข้าใจเจ้าเขาหยุดชั่วคราวและพูดต่อเจ้าก็เข้าใจข้าเหมือนกัน น้ำตาของหวานเอ๋อไหลออกมาอย่างรวดเร็วเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออาจารย์จู่ๆเธอก็หันหน้าเข้าหาเขาและจูบริมฝีปากของเขาอย่างสิ้นหวัง พวกเขาแยกย้ายกันหลังจากผ่านไปไม่นาน ใบหน้าที่สวยงามของปรมาจารย์ไปซึ่งสงบอยู่เสมอปรากฏเป็นสีแดงมันทำให้เขาดูหล่อและน่ารักมากขึ้นเมื่อมองไปที่ฉากด้านหน้าเขากล่าวว่าหวานเอ๋อดูสิพืชที่ข้าชอบคือไม้ไผ่สิ่งที่ข้าชอบทำมากที่สุดคือการเห็นใบไผ่ร่วงหล่นปลิวไปในอากาศผ่านลมฝนหมอกและหิมะ ข้าอยากจะถือแก้วไวน์แล้วมองดูป่าไผ่เวลาที่หิมะตกข้าอยากจะจิบชาสักแก้วฟังเสียงป่าไผ่ในฤดูร้อนเป็นวันที่ข้ามีความสุขที่สุด ตอนที่สามร้อยยี่สิบแปดเจ้าต้องฆ่าให้มากกว่านี้ หวานเอ๋อพิงเขาเบาๆดวงตาของเธอพร่ามัวด้วยความหลงไหลในขณะที่ใบหน้าของเธอแดงเธอเพียงแค่ฟังเขาอย่างเงียบๆทุกครั้งที่ข้าเห็นต้นไผ่เหล่านี้ข้าคิดเสมอว่าการสร้างจักรวาลนั้นช่างเหลือเชื่อจริงๆปรมาจารย์ไปพูดอย่างสุภาพว่าดูสิไม้ไผ่ทั้งหมดมีลักษณะเหมือนกันแต่ละต้นก็แสดงท่าทางเหมือนกันแต่หากมองใกล้ๆแต่ละต้นก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป ใบไม้แต่ละใบมีชีวิตและเสน่ห์เป็นของตัวเองพวกเขาทั้งหมดมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดูเหมือนว่าต้นไผ่ทุกต้นและใบไม้ทุกใบย่อมมีชีวิตเป็นของตัวเองปรมาจารย์ไปหยิบกิ่งไผ่ไว้ในมือขณะที่เขาพูดกิ่งไผ่ก็เขียวมาก ทุกครั้งที่เห็นสิ่งนี้ข้าก็มักจะคิดว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาได้น่าทึ่งขนาดไหนข้างหน้าเรามีกี่ใบโลกนี้มีกี่ใบไม่ใช่ใบไม้ใบเดียวที่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงกับอีกใบหนึ่งผู้สร้างสร้างใบไม้ที่แตกต่างกันเช่นนี้ได้อย่างไรบางทีนั่นอาจเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของท้องฟ้าและโลก ปรมาจารย์ไปพูดช้าๆในขณะที่หวานเอ๋อกำลังฟังอย่างเงียบๆมีสีสว่างมากปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอค่อยๆเธอมองดูป่าไผ่ที่อยู่ตรงหน้าเธอเธอสามารถบอกความแตกต่างระหว่างใบไม้ทุกๆสองใบได้อย่างแน่นอนดวงตาของเธอเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกพิเศษบางอย่างผุดขึ้นมาจากใจเธอและเติมเต็มเธออย่างรวดเร็ว ป่าไผ่นี้ทำให้ข้าคิดว่าในดินแดนนี้หรือใต้ท้องฟ้านี้มีพืชพันธุ์คล้ายต้นไผ่อยู่กี่ชนิดทุกชนิดมีความแตกต่างกันแต่ละต้นมีความแตกต่างกันพวกเขาทั้งหมดมีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ขณะที่ปรมาจารย์ไปกำลังพูดดวงตาของเขาก็ลึกซึ้งแล้วมันก็ทำให้ข้าคิดถึงผู้คน ผู้คนปรมาจารย์ไปเน้นย้ำคำนี้ ผู้คนในโลกใต้นภามีกี่คนแต่ละอันมีความแตกต่างกันทุกสิ่งในบุคคลนั้นแตกต่างกันไม่มีใครมีชีวิตที่คล้ายกับคนอื่น ปรมาจารย์ไปกล่าวด้วยความรักว่าพวกมันไม่เหมือนใบไผ่หรือต้นไผ่ทุกต้นอาจเป็นเมืองหรือแม้แต่อาณาจักรแม้แต่ดินแดนมันก็เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละ ทุกฤดูใบไม้ร่วงมาถึงทุกฤดูใบไม้ผลิมาถึงใบไม้ร่วงและแม้กระทั่งใบไม้สีเขียวอยู่เสมอก็ยังร่วงหล่นเมื่อใบไม้ใหม่ในฤดูใบไม้ผลิใบไม้ใหม่ผลักใบไม้เก่าออกไปที่พื้น มันเหมือนกับการสลับรุ่นของรุ่นมันช่วยไม่ได้และเป็นสิ่งที่จำเป็น ปรมาจารย์ไปมองไปที่ป่าไผ่และพูดด้วยความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งแม้ว่าข้าจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์เพราะสิ่งที่ข้าทำลึกๆในใจข้าก็รู้ว่าข้าไม่สนใจเรื่องนี้เลย เราเป็นเหมือนป่าไผ่เราก็เหมือนใบไม้มันเต็มไปด้วยพลังและชีวิตถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นล่ะก็ ปรมาจารย์ไปโยนกิ่งไผ่ออกมาเขาไม่ได้โยนมันแรงจริงๆและกิ่งก้านก็ล้มลงสู่ป่าไผ่ หวด ใบไม้ร่วงหล่นลงพื้นที่และใบพื้นถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่นเมื่อลมพัดผ่านป่าไผ่ก็สั่นสะเทือนเสียงใบไม้ร่วงหล่นออกมามีใบไม้ร่วงหล่นนับไม่ถ้วน ปรมาจารย์ไปมองดูมันอย่างเงียบๆแล้วถามว่าในบรรดาใบไม้ที่ร่วงหล่นลงสู่พื้นมีใบไม้ที่ร่วงหล่นตามธรรมชาติมากกว่าใบไม้ที่ข้าฟาดให้ร่วงหล่นหรือไม่หรือมันเป็นอย่างอื่น ดูเหมือนเขาจะถามตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ดูเหมือนจะถามหวานเอ๋อด้วยจริงๆแล้วเขาอาจจะถามเทพเจ้าก็ได้ หวานเอ๋อมองดูมันแล้วตอบว่าบางทีลมอาจจะพัดมากกว่านี้ทันใดนั้นเธอก็ตัวสั่น ในที่สุดเธอก็เข้าใจสิ่งที่ปรมาจารย์ไปพยายามจะพูดตอนนี้ปรมาจารย์ไปเม้มริมฝีปากยิ้มแล้วพูดว่าถูกต้องมันเป็นลมที่พัดใบไม้มากขึ้น เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเขาพูดเบาๆว่าเป็นเจ้าเจ้าข้ามากที่สุดเสียงของเขาสงบแต่มีความเกลียดชังอยู่ในเสียงของเขามันเป็นท้องฟ้าที่มีแดด หลังจากที่ปรมาจารย์ไปพูดทันใดนั้นก็มีฟ้าร้องเกิดขึ้นฟ้าร้องกระทันหันดูเหมือนทำให้เกิดรอยแตกบนท้องฟ้ามันเป็นเสียงฟ้าร้องดังมาก ฟ้าร้องในท้องฟ้าที่มีแดดนั่นเป็นเรื่องจริง สายฟ้าแลบสีขาวฟาดลงมาจากท้องฟ้าทุกคนในดินแดนเห็นสายฟ้านี้ในเวลานี้ทุกคนไม่ว่าจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอไม่ว่าจะมีสายตาดีหรือไม่ก็ตามกำลังมองดูท้องฟ้า ฟ้าร้องสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแผ่นดินสายฟ้าแลบวาบแล้วหายไปทันทีพระอาทิตย์ยังคงส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าช่างเป็นวันที่มีแดดมันเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภายในป่าไผ่ปรมาจารย์ไปมองไปที่คูน้ำลึกที่อยู่ตรงหน้าเขาบนพื้นมันเป็นรอยแตก มันลึกมากจนไม่มีใครรู้ว่ามันลึกแค่ไหนมันนานมากรอยแตกปกคลุมพื้นดินเหมือนรากไม้มันเป็นฉากที่น่ากลัวและแปลกประหลาด ปรมาจารย์ไปสงบและเขาก็มองดูมันเขาไม่เปลี่ยนสีหน้าเลยผมหลายสายร่วงหล่นลงมาจากหน้าผากและปิดตาของเขาเขาพูดเบาๆอีกครั้งเจ้าต้องฆ่าให้มากกว่านี้ ต่างจากปรมาจารย์ไปหวันเอ๋อตกใจและใบหน้าของเธอก็ซีดลงเธอเกือบจะนั่งลงบนพื้นเพราะความกลัว เพื่อต่อสู้กับเหล่าทวยเทพหรือไม่มีเหงื่อออกบนหน้าผากของเธอ ปรมาจารย์ไปถอนหายใจดวงตาของเขาเป็นประกายเขาเริ่มเยาะเย้ยความเกลียดชังในหัวใจของข้าความหายนะที่ข้าต้องทนทุกข์ทรมานการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์เก้าประการที่มีต่อข้าเป็นเวลาหลายพันปีข้าแค่แสดงความรู้สึกของข้าแต่เจ้ายังทำให้ข้าฟ้าร้องจริงๆเหรอ ข้าควรทำอย่างไรเพื่อระบายความเกลียดชังของข้า ข้าควรจะฆ่าคนทั้งโลกเลยหรือไม่ ปรมาจารย์ไปเริ่มหัวเราะเขากล่าวต่อว่าดีไม่มีอะไรนอกจากการระบายอารมณ์ ในที่สุดข้าก็ได้ระบายความเกลียดชังในตัวข้าที่หลอกหลอนข้ามานานนับพันปีแล้ว ข้าสบายใจแล้ว ข้ารู้สึกถูกต้องกับทุกสิ่ง หากข้าต้องการท้องฟ้าพระอาทิตย์และพระจันทร์ข้าก็จะมีดวงดาวด้วยหากข้าต้องการพายุที่วุ่นวายโลกก็จะพังทลายหากข้าต้องการบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ในจักรวาลข้าก็จะกระตุ้นให้เกิดคลื่นมากขึ้น เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ